เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบเช้าประจำวันที่ 21 กันยายน วันนี้เรามาเริ่มต้นกันที่เรื่องราวของสแวร์ฮันเซตนีปันแนวรุกวัย 17 ปีจากสโมสรโรเซนบอร์กทีมในลีกนอร์เวย์กันก่อนนะครับหลังจากช่วงนี้เจ้าตัวต้องบอกว่ามีข่าวไม่เว้นวันจริงๆกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยล่าสุดนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาทางดินโจนส์นักข่าวระดับซีเนียร์ด้านตลาดนักเตะของทาง Give Me Sport สื่อกีฬาชื่อดังได้ออกมายืนยันอีกคนครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาแน่ครับกับดาวเตะพรสวรรค์รายนี้ในช่วงตลาดรอบเดือนมกราคมหลังจากจับตานักเตะมาเป็นเวลากว่า 2 ปีและตอนนี้แมวมองของสโมสรก็ยังคงจับตาผลงานอยู่อย่างต่อเนื่องและตลอดช่วงที่ผ่านมาก็มีแต่รายงานเชิงบวกนะครับที่ส่งเข้ามายังสโมสรทั้งนี้สำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับก็มั่นใจด้วยว่าจะสามารถโน้มน้าวใจให้นักเตะเลือกย้ายมายังโอลด์แทรฟฟอร์ดได้อย่างแน่นอนเพราะว่าส่วนหนึ่งนักเตะก็มีความฝันและก็เป็นแฟนบอลตัวยงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่แล้วนั่นเองครับ มาที่ข่าวต่อไปครับกับการประกาศทางการของสโมสรในการมอบสัญญาอาชีพให้กับทางแซค บาวมันกองกลางดาวรุ่งวัย 17 ปีที่เจ้าตัวนั้นก็โชว์ผลงานได้ดีครับกับทีมชุด U18 ด้วยการลงเล่นไปมากกว่า 21 เกมเมื่อปีก่อนและก็ยังได้ขึ้นไปช่วยทีมชุด U21 มาแล้วหลายเกมนะครับตั้งแต่เปิดซีซั่นนี้มานอกจากนี้ครับเจ้าตัวก็ได้ขึ้นมาซ้อมกับทีมชุดใหญ่แล้วตั้งแต่ซีซั่นก่อนแต่อาจจะไม่ได้เป็นที่พูดถึงมากนักนั่นเองครับ เรามาต่อกันที่ข่าวดีของทีมก่อนเจอกับคริสตัลพาเลซในคืนนี้นะครับเมื่อมีการคอนเฟิร์มแล้วว่าราสมุส ฮอยลุนดาวยิงชาวเดนมาร์กจะมีชื่ออยู่ในทีมชุดบุกเซลเฮิร์สพาร์คในคืนนี้อย่างแน่นอนเลยครับโดยก็มีภาพหลุดของเจ้าตัวขณะเดินทางไปยังลอนดอนกับเพื่อนร่วมทีมออกมาด้วยนอกจากนี้ครับในรายของมาเนลกาเต้กองกลางชาวอุรุกวัยก็มีชื่ออยู่ในทีมชุดนี้เช่นเดียวกันนะครับ มาต่อกันที่อีกหนึ่งข่าวดีครับกับเรื่องของไตเรลมาเลเซียแบ็กซ้ายวัย24 ปีที่ปีก่อนเนี่ยเจ็บทั้งปีและก็เพิ่งจะกลับมาเรียกความฟิตได้ในช่วงนี้โดยล่าสุดครับทางสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ได้ปล่อยภาพเจ้าตัวคัมแบ็กร่วมซ้อมกับบรรดานักเตะทีมชุดใหญ่ออกมาให้แฟนผีได้หายคิดถึงกันบ้างแล้วนะครับซึ่งในส่วนของรายละเอียดนั้นก็ยังไม่มีอะไรคืบหน้ามากนักแต่ถ้าเอาจากกำหนดการคืนสนามเดิมของเจ้าตัวก็จะเป็นช่วงกลางเดือนหน้าเราก็จะได้เห็นมาเลเซียกลับมาลงสนามช่วยทีมแล้วนะครับ เรามาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของเอริค เทนฮากนะครับก่อนจะพาทัพปีศาจแดงลงสนามทำศึกพรีเมียร์ลีกนัดที่ 5 กับคริสตัลพาเลซในค่ำคืนนี้โดยทางเทนฮากครับได้พูดถึงการที่บรรดานักเตะแนวรุกของทีมเริ่มทยอยทำประตูด้วยกันครบทุกคนแล้วโดยเฉพาะกับทางมาคัส แรชฟอร์ดครับที่กว่าจะทำประตูได้ก็รอกว่า 6 เดือนในเกมกับเซาท์แฮมป์ตันเมื่อสัปดาห์ก่อนและก็เครื่องร้อนต่อเนื่องด้วยการยิงเบิ้ลในเกมคาราบาวครับในช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งกุนซือชาวดัชก็แฮปปี้อย่างมากครับที่บรรดากองหน้าของทีมยิงได้แบบนี้เพราะมันจะยิ่งเพิ่มความมั่นใจให้แต่ละคนเดินหน้าซัดกันต่อในเกมต่อต่อไปด้วยนั่นเองครับโดยเอริค เทนฮากได้ให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นนี้เอาไว้ว่า แน่นอนเป็นเรื่องที่ดีมากที่กองหน้าของคุณเริ่มยิงประตูได้ตั้งแต่ช่วงต้นซีซั่นแบบนี้ นักเตะในตำแหน่งกองหน้าต้องการความเชื่อมั่น และตอนนี้เราก็มีนักเตะบางคนที่กำลังทำประตูได้ในช่วงนี้ ซึ่งมันก็สำคัญมากๆ มันเป็นเรื่องที่ดีมากต่อทีม เพราะนั่นจะทำให้คุณมีความเชื่อมั่นมากขึ้น พวกเขาจะเดินหน้าต่อและก็ทำประตูได้มากยิ่งขึ้น ความมั่นใจนี้จะส่งผลต่อมายังทั้งทีมด้วยเช่นกัน หลังจากนั้นครับเอริค เทนฮากก็ระบุต่อถึงโอกาสลงสนามของนักเตะแต่ละคนในซีซั่นนี้ เมื่อทีมเริ่มมีความลงตัวมากขึ้น และก็มีขุมกำลังเชิงลึก ตัวสลับสับเปลี่ยนมากขึ้น ดังนั้นไม่มีอะไรรับประกันว่าใครจะได้ลงเล่นอย่างต่อเนื่อง ทุกคนต้องงัดฟอร์มของตัวเองออกมาให้เต็มที่ในสนามซ้อม เพื่อโอกาสจะได้ลงเล่น นอกจากนี้ครับก็ยังได้กระตุ้นนักเตะทุกคนว่าจงรักษาฟอร์มการเล่นของตัวเอง เพื่อโอกาสที่จะมีชื่อในทีมอย่างต่อเนื่องด้วยนั่นเอง ซึ่งเอริค เทนฮากนะครับก็ได้ให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นนี้เอาไว้ว่า ผมคิดว่านักเตะทุกคนควรจะตอบสนองแบบนั้นนะ คุณต้องซ้อมให้หนัก คุณต้องทำงานในตอนซ้อม และคุณต้องคว้าโอกาสในการลงสนามด้วยตัวเอง พอโอกาสมาถึงคุณก็ต้องคว้ามันเอาไว้ให้ได้ สำหรับผมในฐานะผู้จัดการทีมสามารถเลือกนักเตะได้เพียงแค่ 11 คน และจากนั้นก็เปลี่ยนตัวได้มากสุดแค่ 5 คน ดังนั้นผมเองก็ต้องทำให้แน่ใจว่าผมน่ะจะมีนักเตะแบบนั้น 16 คนสำหรับลงสนามในทุกเกม แต่ที่มันสำคัญกว่านั้นก็คือพวกเขาก็ต้องทำผลงานได้อย่างสม่ำเสมอในตอนซ้อมด้วยนะ และมันก็จะมีสิ่งที่สำคัญมากกว่านั้นอีกก็คือคุณต้องโชว์ผลงานเมื่อได้โอกาสลงสนามจริง และก็ต้องมีส่วนช่วยทีมคว้าชัยชนะด้วย ต่อจากนั้นครับเอริค เทนฮากก็ได้พูดถึงการบุกเยือนคริสตัลพาเลซเมื่อซีซั่นก่อนที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดนถลุงยับถึง 4-0 แต่ในครั้งนี้ครับเอริค เทนฮากยืนยันว่าทุกอย่างจะไม่เหมือนเดิม เพราะว่าตอนนี้ทีมมีความพร้อมมากกว่าในตอนนั้นเยอะ และการมารอบนี้โฟกัสแค่การคว้า 3 แต้มเท่านั้นด้วย ซึ่งเอริค เทนฮากครับได้ให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นนี้ว่า กับเกมเมื่อปีก่อนเราต้องยอมรับความจริงที่เจ็บปวดกับผล 4-0 ที่ออกมา แต่สำหรับเสาร์นี้มันจะต้องแตกต่างออกไปจากเดิม ตอนนั้นนะเรากำลังหานักเตะให้ครบ 11 ตัวจริงเพื่อสร้างทีม แต่สำหรับในตอนนี้เรามีนักเตะถึง 18 คนที่พร้อมลงสนาม ดังนั้นผลลัพธ์มันจะต่างออกไป และเรามาที่นี่เพื่อคว้า 3 แต้มด้วย เรามาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของโจชัวเซิร์กซี่กองหน้าชาวดัชของทัพผีแดงเรานะครับ ที่เจ้าตัวนั้นได้ออกมาให้สัมภาษณ์ก่อนลงสนามช่วยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเกมกับคริสตัลพาเลซคืนนี้โดยก็มีหลากหลายคำถามนะครับ อย่างการย้ายมาอยู่กับแมนยูไนเต็ดที่เซิร์กซี่ยอมรับว่าเขาย้ายมาเพราะนี่คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ใช่เพราะว่าอยากเล่นในพรีเมียร์ลีกประเด็นเรื่องการซ้อมร่วมกับรุดฟานิสเตลรอยที่เขายอมรับว่าได้วิชามามากมายจากอดีตสุดยอดกองหน้าและก็รุ่นพี่ร่วมชาติรายนี้ก่อนจะทิ้งท้ายพูดถึงมัทไทส์เดลิกเพื่อนร่วมทีมชาติชุดปัจจุบันที่เพิ่งจะยิงประตูแรกของเจ้าตัวกับทีมได้แล้วครับเมื่อสัปดาห์ก่อนในเกมกับเซาท์แฮมป์ตันด้วยโจชัวเซิร์กซี่นะครับได้ให้สัมภาษณ์ถึงหลายๆประเด็นดังกล่าวเอาไว้ว่า การย้ายร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผมไม่ต้องอธิบายอะไรให้มันมากมายนัก นี่คือสโมสรที่วิเศษ ยิ่งใหญ่ และผมมาที่นี่เพราะว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ใช่เพราะว่าผมต้องการอยากจะมาเล่นที่พรีเมียร์ลีก การได้ซ้อมร่วมกับรุดฟานิสเตลรอยเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากๆ แต่ผมต้องขอเก็บไว้เป็นความลับนะ เอาเป็นว่ามันยอดเยี่ยมมาก เพราะว่าเขาคืออดีตกองหน้า เขามีเทคนิคการซ้อมหลากหลายที่คอยแนะนำให้ผมต้องเรียนรู้ จดจำและก็นำไปใช้ หาข้อสรุปปรับปรุงเพื่อให้มันสมบูรณ์ที่สุดต่อไป สิ่งเหล่านี้แหละคือสิ่งที่ผมได้ทำงานร่วมกับเขา ซึ่งมันดีมากๆ และผมก็ยังสามารถต่อติดกับวิธีการของเขาได้อย่างง่ายดายมันดีมากจริงๆ ส่วนแมทไทส์เดลิกผมยินดีกับเขานะกับประตูในเกมนั้น เราเป็นคู่หูกันที่นี่ ในจังหวะทำประตูของเขาเอาตามตรงผมเกือบจะหงายปุ่มสตาร์ทใส่ให้แล้ว แต่เมื่อบอลเข้าประตูไปก็อย่างที่บอกว่าผมดีใจกับเขามาก เขาผ่านเรื่องราวที่ยากลำบากตอนกลับไปรับใช้ทีมชาติ และก็มาระบายในสนามในเกมนั้น ผมดีใจกับเขาจริงๆ เขายังเล่นดีอีกด้วยนะ เขาเป็นส่วนหนึ่งในกลุ่มของเรา เป็นนักเตะที่ดี และผมก็อยากแสดงความยินดีกับประตูนั้นของเขาด้วย เรามาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันอดีตสุดยอดกุนซือของทีมผีแดงเรากับทาง BBC สื่อยักษ์ใหญ่ของอังกฤษนะครับ ถึงชีวิตของป๋าในช่วงนี้ ซึ่งมันก็มีคำถามหนึ่งครับ ที่นักข่าวที่ถามเซอร์อเล็กซ์ว่ายังคงคิดถึงการคุมทีมข้างสนามบ้างหรือเปล่า เพราะว่าป๋าเนี่ยเคยทำงานด้านนี้มากว่า 30 ปี โดยที่ป๋าเนี่ยครับก็ยอมรับว่าบางครั้งเขาก็ยังคงคิดถึงงานคุมทีม ถึงแม้จะผ่านมาแล้วกว่า 11 ปี นับตั้งแต่ยุติอาชีพในวงการลูกหนังเมื่อปี 2013 และก็ยังได้ยอมรับนะครับว่าชีวิตของป๋าทุกวันนี้ก็ยังคงเดินทางเข้าชมเกมการแข่งขันฟุตบอลแมตช์สำคัญ อย่างเช่นในรอบชิงฟุตบอลยุโรป ก่อนจะปิดท้ายด้วยการเน้นย้ำว่าสโมสรระดับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องได้เล่นรายการใหญ่ของยุโรปอย่างศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเท่านั้นครับ โดยเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันได้ให้สัมภาษณ์กับทาง BBC ถึงเรื่องราวดังกล่าวว่า ผมเองก็คิดถึงมันอยู่บ้างนะสำหรับงานคุมทีม ผมคิดว่าปีแรกหลังจากที่ผมวางมือไป ผมเดินทางไปดูเกมนัดชิงชนะเลิศฟุตบอลยุโรป และผมก็พูดกับเคที่ภรรยาของผมว่านี่คือสิ่งที่ผมคิดถึงพวกเกมใหญ่ๆ และก็เกมในเวทียุโรป ผมไปดูเกมนัดชิงฟุตบอลยุโรปอย่างศึกแชมเปี้ยนส์ลีกเกือบทุกครั้ง เพราะผมพบบางอย่างที่ผมผูกพันกับมัน บางอย่างที่ผมอยากจะทำทุกวัน เพราะนี่มันคือรายการที่ยิ่งใหญ่มากๆ และสโมสรระดับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ควรจะมีส่วนร่วมในรายการนี้เสมอด้วย และนี่ก็เป็นข่าวสารของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจประจำวันที่ 21 กันยายนนะครับ หากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ